นเนี่ยเข้าใจไหมถามว่าเข้าใจไหมอุ้ยรู้แล้วจะตายแล้วนเนี่ยรู้แล้วจะตรีมอยู่เธอคนดูเยอะ อะไรม่อีเดียวมันต้องแอบสั่งของอีเดล้วแน่เลยอ่ะไปถามให้มันรู้เรื่องไปเลยตอนนี้มีกำลังสตรีมอยู่พอดีชื่ออชื่อเด็มึงได้ไหวแน่เออไปเอ๊ะมึงขี่รถมาสั่งอะไรอีกแล้ยสั่งอะไรอีกแล้วเนี่ยงอะไรอีกแลสั่อะไรอีกแล้วเนี่ยดูคองอีกแล้วฮะนอกวาจะไม่สั่งวกไม่สั่งวแล้วไดูกองไหกแล้วเอาแล้วเอีกแล้วนะกหไโอ้กูตาย ไม่อันนี้ฉันสั่งให้เธอสั่งซั่งอะไรฉันสั่งเสื้อเธอเธอไม่มีเสื้อใส่ไม่ต้องมาสั่งไม่ต้องเลยของตองแน่นอนอันนี้ฉันฉันสั่งให้เธอฉันจะตายแล้วโอ๊ยไม่ต้องเลยโอ้ยฉันจะตายโอ้ก็่าอย่าสั่งได้ไหมทำไมไม่ฟังกันบ้างวะอือแล้วฉันรู้แล้วเธอฉันสตรีมอยู่ฉันสตรีมอยู่สตรีมอยู่ ยังเดี๋ยวก็ค่อยจ่ายก็ไนดน้เขาบอกติดไว้ก่อนโอ้โหโอ้โหติดไว้ก่อนมึงนี่เดี๋ยวนี้มึงเครดิตด,ดีมึงเริ่มมีเครดิตหรือเปล่าใหญ่เลยนะมึงสั่งเอาแบบสั่งบบเครดิตอย่างเดียวเลยนะฮะรู้แล้วจะต,ตีมอยู่เธอคนดูเยอะโอ้โหเอ็มเดี๋ยวเจอคุณแน่เดี๋ยวรอบหน้าเจอคุณแน่คุไปบอกเขาเลยนะคุณไปบอกเขาเลยนะเครดิตดีเอ็มก็จะไม่ ุ้ยรู้แล้วจะตายแล้วเนี่ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนเลยนี่ยังไม่โดนยังไม่โดนเลยยังไม่โดนเลยคุณดูแม่เอ้ยมือตันหมดละไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยกายไม่รอดชิคเก้เนมีตัวนะมี้นมีตัวนะมีแข็งเลยชิคเก้นขับรถชิคเก้นขับรถทำหน้าสำนึกขึ้นมาทันทีเลยว่าบอกแล้วอย่าสั่งเขาจะไหมเออรู้แล้วไม่ได้สั่งเลยไม่ได้สั่งนิดเดียว This should go and wake him up. 204 saving grace. I feel I wasn't paid enough. Predicting what I complain about when i catch a major buzz.